สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ อ่ะก่อนจะมาดูสูตรนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขนะคะ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การคำนวณนะคะอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคนะคะ จากช่องจับเลข channel ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ วันนี้แอดมาช้าหน่อยเนาะเพราะแอดมัวแต่คำนวณสูตรนะคะปวดหัวเลย ทั้งหวยลาวหวยไทยนะคะ เพราะว่า งวดที่แล้วแอดทำเก้า เก้ากับศูนย์เด่นมานะคะ แต่ว่าเลขหกไม่มาเนาะ แอดก็เลยปรับสูตรใหม่นะคะ ทำทั้งวันเลยวันนี้ ก็มีบ้างนะคะ สูตรได้สองสามสูตรอ่ะ มาดูงวดแรกเลยนะคะ สูตร สูตรงวดนี้ใช้ ใช้ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะ สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งใช้หลักสิบกับหลักหน่วยคูณกันนะคะ หกคูณสี่หกสี่ยี่สิบสี่เนาะก็ สี่ ห้าหกนะคะงวดแรกนะคะออก ห้าสี่สี่ งวดนี้ก็เข้าทั้งสองตัวเลยนะคะเข้าเลขสี่กับเลขห้า อันนี้เข้าสามตัวนะคะเข้าตัวเบิ้ลด้วยเนาะ มาดูงวดที่สองนะคะ งวดที่สองก็ได้แปดสองสิบหกก็หกเจ็ดแปดออก เก้าเจ็ดเก้านะคะเข้าที่เลขเจ็ด เข้าหลักสิบนะคะงวดนี้ มาดูงวดที่สามนะคะ เก้าคูณหกเก้าหกห้าสิบสี่ก็ สี่ห้าหก ออก ศูนย์หกสามเนาะ ศูนย์หกสามเข้าที่เลข หกนะคะเข้าหลักสิบเนาะ มาดูงวดที่สี่นะคะอันนี้ใช้สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะคะ เก้าคูณหนึ่งเนาะก็ได้เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่งก็ออก สามเก้าห้าเข้าที่เลขเก้านะคะ เข้าหลักสิบเนาะ สูตรนี้ไม่ปักหลักนะคะ เข้าร้อยสิบหน่วย แต่แอดจะเอาไปเทียบกับสูตรเด่นให้นะคะชนตัวเด่นให้นะ เอามาดูงวดที่ห้านะคะ งวดที่ห้าก็แปดเจ็ดแปดเจ็ดก็ห้าสิบหกเนาะ ก็หกเจ็ดแปดเพิ่มทีละหลักนะคะก็ออก สามเก้าห้าก็แล้วก็เป็นหกศูนย์สาม เข้าที่เลขหกเนาะงวดนี้เข้าหลักร้อยนะคะ ต่อไปมาดูงวดที่หกนะคะ งวดที่หกก็แปดคูณสองก็ได้สิบหก หกเจ็ด แปดนะคะเข้า งวดนี้ออก หกสองหก เข้าที่เลขหกเนาะเข้าหลักร้อยกับหลักหน่วยนะคะเพราะมันเป็นหวยหามเนาะ อ่ะ มาดูงวดที่เจ็ดนะคะ งวดที่เจ็ด เก้าคูณสี่นะคะเก้าคูณสี่ก็ได้สามสิบหกนะคะก็ หกเจ็ดแปด ออก งวดนี้ออกสี่ สี่แปดหนึ่งนะคะเข้าที่เลขแปดเนาะ เข้าหลักสิบนะคะงวดนี้ มาดูงวดที่แปดนะคะ งวดที่แปดก็ใช้ห้ากับเก้าคูณกันห้าเก้าสี่สิบห้าก็ ห้า หก เจ็ดออก ห้าเก้าแปดห้า เก้าแปดเข้าที่เลขห้าเข้าหลักร้อยนะคะ ต่อไปมาดูงวดที่เก้านะคะก็ใช้ห้า คูณสี่เนาะห้าคูณสี่ก็ได้ยี่สิบ ศูนย์หนึ่งสองออก หนึ่งหนึ่งหกนะคะ หลังๆนี่ชักจะมาแต่เลข มาแต่หลักร้อยนะคะ มาดูงวดที่สิบนะคะ จะให้ดูนะ งวดที่สิบสามคูณสามก็ได้ เก้าศูนย์หนึ่งออก หกเก้าศูนย์หกเก้าศูนย์ ก็เข้าที่เลขเก้า กับเลขศูนย์นะคะ เข้าหลักสิบกับหลักหน่วยเลยนะคะงวดนี้ ทีนี้มาดูงวดที่สิบเอ็ดนะคะ งวดที่สิบเอ็ดก็ใช้สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งเนาะ ก็สามคูณเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ดนะคะ ก็หนึ่ง สอง สาม เขาจะนานๆมาตัวที่สามทีหนึ่งนะคะ ก็เว้นหนึ่ง สอง สาม แอดว่าตัวที่สาม สามก็มามีสิทธิ์อาจจะมานะคะ ถ้าสามไม่มาก็แอดว่าน่าจะเป็นตัวที่หนึ่งนะคะ เลขหนึ่งกับเลขสามนะ หนึ่งกับสามเนี่ยมันไปชนหลักร้อยนะคะ แอดว่ามันน่าจะมาหลักร้อยอีกนะงวดเนี้ย เดี๋ยวแอดจะเอาอีกสูตรหนึ่งมาเทียบชนนะคะ สูตรเด่นเด่นบนนะคะว่ามันจะเข้าตัวไหนเนาะ แอดจะย่อให้ดูนะคะ ได้แล้วเนาะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจจากช่องจับเลข channel ค่ะ สวัสดีค่ะ